นี่แหละคู่ชีวิตแท้จริง คิตตี้โพสต์ซึ้งถึงเอสกันตพงศ์ในวันเกิด 37 ปี วันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดของพระเอก เอสกันตพงศ์ที่ปีนี้อายุครบ 37 ปีเต็ม และเป็นปีที่ค่อนข้างสาหัสมากๆ หลังเจ้าตัวเกิดอาการวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์และหยุดหายใจไปนาน 20 นาทีตอนนี้ก็ค่อยๆฟื้นฟูร่างกายตัวเองให้กลับมาแข็งดังเดิม ล่าสุดคิตตี้คริสติน่าภรรยาของเอสได้โพสต์ข้อความผ่านไอจีอวยพรสุดซึ้งถึงสามีที่รักว่า ที่รัก ที่พึ่ง ฮีโร่ของฉัน วันนี้เป็นวันพิเศษของคุณคงจะภูมิใจในตัวคุณมากไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว ล้มแล้วลุก และความแข็งแกร่งของคุณแสดงให้เห็นทุกวัน และแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ยากที่สุดในชีวิตของคุณ คุณกำลังต่อสู้อย่างแชมเปี้ยน ฉันเชื่อว่าหลังจากการผ่าตัดที่ประสบความสำเร็จ นี่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ฉันอยากจะเฉลิมฉลองร่วมกับคุณในวันนี้ จงเป็นคนที่เข้มแข็งต่อไป หวังว่าทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางในที่สุด ฉันรักคุณหมดหัวใจ สุขสันต์วันเกิด ที่รัก